เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับสำหรับรถตู้นะครับ commuter หน้ายาวคันนี้ สองจุดแปด ออโต้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะฮะแต่ง V มาให้เสร็จสรรพสวยเดิมรอบคันนะฮะเช็คระยะ service ศูนย์นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกล้อแม็กลงมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ สภาพตัวรถด้านในนะฮะได้ผ้าม่านและเบาะหนังมาเสร็จสรรพเรียบร้อยบุหลังคามาเต็มคันนะฮะเบาะเป็น VIP นะครับมีชุดลำโพงชุดเครื่องเสียงให้พร้อมเสร็จสรรพนะครับใครสนใจรายละเอียดรถคันนี้นะครับไปติดตามรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยดิ่งเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถตู้ VIP มานำเสนอนะครับใครหารถตู้ VIP พร้อมใช้งานผมบอกได้เลยว่าคันนี้พร้อมมากนะครับไปติดตามรายละเอียดตัวรถนะฮะว่าสวยงามขนาดไหนนะฮะคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ออโต้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะฮะเช็คระยะ service ศูนย์ ตลอดนะครับและคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมสวยใสกริบๆนะฮะใครสนใจนะฮะติดตามรับชมให้จบคลิปนะเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดตัวรถและฟังก์ชันออปชันของตัวรถว่าน่าใช้ขนาดไหนนะฮะหรือใครจะจับจะจองนะฮะทักมาด่วนได้เลยนะครับหรือ request มาที่ผมก็ได้ดิ่งเพชรยนต์นะนะครับเดี๋ยวดูแลให้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับอ่ะมาชมกันเลยดีกว่านะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะด้านหน้านะฮะไฟหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นลูกแก้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะลูกค้านะฮะโคมไฟแท้เดิมนะครับได้ไฟ daytime เป็น แอล อี ดี มาเสร็จสรรพด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดระบบไฟให้ดูนะลูกค้าไม่ต้องกังวลได้เห็นพร้อมกันแน่นะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมสองเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวาสวยๆใสๆนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะได้ไฟตัดหมอกหน้ามาด้วยนะครับนี่ฮะ กระจังหน้าเนี่ยเขา เป็น piano black นะเปลี่ยนมานะนะครับเพราะว่าเป็นตัว VIP นะฮะถ้าเป็นเดิมเนี่ยเขาจะเป็นสีด้านๆนะฮะอ่ะมาต่อกันเลยนะฮะ ด้านข้างนะฮะ ลงล้อแม็กมาให้นี่นะ สวยๆใสๆนะฮะนะครับ รัดยางมาให้เป็นขอบสิบหกนะครับนะนี่ช่วงล่างเดิมนะลูกค้านะไม่มีผุไม่มีสนิมนะฮะนี่ฮะสวยใสกริบนะฮะไม่มีร่องรอยปะผุนะครับหมุดพรมต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับนะไม่เคย แกะงัดแงะนะอ่ะมาดูกันที่กระจกหน่อยกระจกแท้เดิมรอบคันนะลูกค้านะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะนี่เป็นตัวโครงสร้างนะพาดูโครงสร้างก่อนแล้วก็ดูออปชันไปพร้อมกันด้วยนะฮะด้านข้างนะครับกาบหูกระจกเนี่ยเขา wrap นะ Kevlar มาให้นะฮะหูกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีมาให้เสร็จสรรพอยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะมาชมที่ภายในกันดีกว่าเขาใส่ตัวครอบมือเปิดเนี่ยมาให้ทุกอันเลยนะนี่ฮะ มีมิติของรถเพิ่มขึ้นเนาะนะครับอ่าเปิดมาเนี่ยโอ้โหดูดิฮะภายในเนี่ยคุมเบาะหนังมาให้เสร็จสรรพนะเป็นสีเทาดำนะฮะนี่ สภาพสวยใสนะตึงๆฟูๆนะครับ หลังคาบุมาให้เต็มคันนะลูกค้าพร้อมกับตัวไฟนะฮะตัวไฟชุดเครื่องเสียงเนี่ยมีมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะนี่ครับคอนโซลเดิมๆนะฮะได้จอ Android มาเสร็จสับพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังนะ สองจุดแปด ออโต้นะฮะระบบเครื่องเสียงสามารถเปิดปิดได้นะครับนะนี่ได้ผ้าม่านมารอบคันนะแผงประตูสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะประตูแท้เดิมนะฮะตะเข็บเดิมซีลเดิมดูง่ายนะครับนี่ฮะไม่โดนชนไม่โดนแปะมานะอ่ะ มาชมที่ ซอกประตูเดิมนะครับนี่ฮะไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยโดนชนโดนแปะนะ น็อตไม่ขยับอืม สภาพสวยใสกริบเลยนะฮะ คันนี้มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารดีกว่านะครับนี่ครับเปิดขึ้นมานะเบาะก็เป็น VIP แล้วนะครับคุมโทนเบาะหนังสีดำเทาดำให้เช่นเดียวกันนะฮะ เรียงเบาะแบบ สี่ สาม สอง นะครับคู่หน้าเนี่ยเป็นสองนะมีพนักเท้าแขนนั่งสะดวกสบายเลยนะฮะ หลังคาชุดเครื่องเสียงทีวีติดให้เสร็จสับนะลูกค้านะฮะนี่ฮะระบบไฟมีให้แล้วเรียบร้อยนะตัวชุด จอเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ใหม่นะนะครับของเดิมเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะ ภาพไม่ชัดนะผมใส่ให้ใหม่เลยนี่ฮะตัวไฟนะฝ้าสะอาดสะอ้านนะฮะนี่ฮะเป็นไฟพร้อมกับตัวอะคริลิกนะฮะไฟดาวไลน์ก็มีมาให้นะครับตัว ลำโพง tweeter มีมาเสร็จสับเลยพร้อม entertain ระหว่างเดินทางนะครับนี่สภาพสวยใสกริบเลยนะฮะ พลาดไม่ได้นะคันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะ นะฮะ ไปนี่พื้นพื้นก็ปูปาเก้มาให้นะเดี๋ยวเรื่องความสะอาดผมสปาทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะลูกค้ารถเพิ่งเข้าสดสดร้อนๆนะฮะใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้เลยนะอ่ะด้านข้างเนี่ยใส่สเกิร์ตมาเต็มคันด้วยไปง่ายนะสเกิร์ตไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีอ้านะฮะ สติกเกอร์ใสอยู่ครบนะฮะนี่ ร่องรอยเม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะฮะสติกเกอร์คำเตือนมีอยู่ครบเลยนะฮะรถไม่เคยโดนชนโดนแปะนะโครงสร้างเดิม body เดิมนะฮะสภาพสวยใสเดิมๆเลยนะอ่ะดูเสาบานสไลด์นะ เนี่ยฮะจุดสังเกตง่ายนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะสติกเกอร์นะครับกันรอยเนี่ยมีอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งน็อตไม่ขยับนะพูดง่ายๆเลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ทางด้านข้างนะล้อหลังด้านช่วงล่างหลังนะฮะ นี่ฮะ มองนะก็อาจจะเป็นแค่ล้อแม็กนะของเขาเนี่ยเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วเนาะโฉมหน้ายาวนะฮะช่วงล่างหลังเนี่ยเขาใส่เหล็กกันโคลงมาให้อีกนะลูกค้านะอยู่ด้านล่างนะ นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ใส่ตัวสปริง นิ่มมาให้นะฮะให้รถไม่โยนนะหนึบกว่าเดิมนะครับนี่ฮะได้ทั้ง ช่วงล่างนะฮะได้ทั้งตัว VIP มาเสร็จสับแบบนี้นะฮะและรถเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นี่ฮะสปริงนิ่มนะนะครับนี่เหล็กกันโคลงมีมาให้นะครับโอ้โหหนึบเลยนะนั่งไม่มีโยนไม่มีปวดหัวลูกค้าไม่บ่นแน่นอนนะครับอ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนะฮะเขาติดตัวกล้องมาให้เสร็จสับเนาะพร้อมกับตัวจอ Android นะฮะได้โครงสร้างเดิม body เดิมเช่นเดียวกันนะฮะด้านท้ายนะมีไล่ฝ้าหลังมาให้เสร็จสับปัดน้ำฝนหลังนะฮะสปอยเลอร์หลังนะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วนะเป็นง่ายนะไม่ใช่ดูดีเฉพาะด้านในนะด้านนอกก็แต่งมาให้ด้วยนะชุดสเกิร์ตเนี่ยนะครับ แพงนะของตัว All New นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชม ภายในกันดีกว่า นะครับ นี่ฮะ สีขาวด้วยนะเพราะว่าปกติเข้ามาเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคันนี้ได้สีขาวมาด้วยผมดีใจมากนะฮะเบาะแถวที่สามนะฮะสามารถพับแขวนได้เนาะนี่ผมพับไว้ให้ดูตัวอย่างนะฮะมีชุดตู้ลำโพงมาให้นะฮะเป็นพื้นไม้ปาเก้นะฮะ ชุดแม่แรงเครื่องมือเนี่ยเก็บไว้ด้านท้ายนะนี่ฮะ พร้อมใช้นะครับคันนี้บอกได้เลยสภาพสวยใสเดิมนะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะตะเข็บเดิมซีลเดิมเนี่ยฮะร่องรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดเลยนะน็อตไม่มีขยับนะครับสภาพสวยใสบางเดิมแบบนี้นะคันนี้สนนราคาหนึ่งล้านสองแสนนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นนะแต่งให้ขนาดนี้นะฮะรถปี สองพันสิบเก้า ปลายปีนะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ได้รถโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะฝาท้ายติดม่านมาให้นะฮะบุ หนังมาให้ด้วยเสร็จสับนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะ นี่โช้คตึงๆนะฮะ ปึ๊บปิดนิ่มๆง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะอ่ะล้อแม็กนี่ไม่คูดไม่เบียดนะนะครับ สภาพคือพร้อมใช้เลยนะฮะนี่นะอย่างที่บอกนะตัวสเกิร์ตเนี่ยมาเต็มคันนะฮะรถตู้เขายาวนะแต่สเกิร์ตเนี่ยไม่มีปิไม่มีแตกไม่มีอ้านะไม่ค่อมลูกระนาดเลยนะฮะกระจกก็แท้เดิมรอบคันนะเหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมนะฮะอ่ามาดูกันที่คนขับนะ นี่ฮะ มา คนขับเนี่ยเบาะก็ฟูๆตึงๆนะ ดู ติดอะไรมาบ้างนะครับโอ้โหพวงมาลัยนะไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่ซีดไม่จางนะครับนี่ติด cruise control มาด้วยนะลูกค้านะฮะเออเดินทางระหว่างระหว่างทางนะเดินทางไกลๆนะไม่เมื่อยนะฮะอ่ะ มาดูพร้อมกันนะ นี่ สตาร์ทดูเลขไมล์ดีกว่าดูเลขไมล์ก่อนเนาะ อ่ะ มา เลขไมล์ปัจจุบันเขานะครับหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยกิโลนะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะระบบไฟใช้ได้ทั้งหมดนะฮะลูกค้านะครับนี่ให้มาเต็มเสร็จสับเรียบร้อยแล้วด้วยนะ สวยใสกริบนะฮะคันนี้ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ สนนราคา หนึ่งล้านสองแสนเท่านั้นนะฮะชุดเครื่องเสียงนะฮะนี่สามารถเปิดปิดสวิตช์ได้จากคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะนี่นะฮะกระหึ่มเลยนะนะฮะตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี สำหรับคู่หน้าด้วยนะแล้วเขาไว้สายไว้ข้างบนนี้อีกต่างหากนะครับผมมีมาให้เสร็จสับนะส่วนตัวสวิตช์ไฟนะนี่สั่งปิด บน หลังคาคนขับนะฮะนี่ฮะ ปิดเปิดง่ายๆเลยนะฮะ มีสวิตช์ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะเครื่องนิ่งๆแห้งๆนะครับเดิมๆนะใช้งานอีกยาวๆนะฮะคุ้มค่าคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะรับผู้โดยสาร ทำเงินทำงานได้เลยนะมา เดี๋ยวชมตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ มีมาให้เสร็จสับริ้วรอยไม่มีเลยนะลูกค้านะไม่ต้องเก็บงานสีนะฮะได้โครงสร้างเดิม body เดิม นะ มา ตัวเครื่องแห้งๆ clean ๆไม่มีคราบน้ำมันนะฮะ mark คิว ซี แต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับได้โครงสร้างเดิม body เดิมนะน็อตไม่ขยับแบบนี้สนนราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนใครหาอยู่นะฮะคันนี้โทรติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะสภาพแบบนี้หายากมากนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะตัวยางกันน้ำฝนไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะฮะ ปั๊มนูนต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะฮะรูพรมกลมสวยนะฮะไม่มีโดนชนโดนแปะสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดทุกจุดทุกตำแหน่งนะนี่ฮะซีลเดิมตะเข็บเดิมรอบคันนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมสปาทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดนะเนี่ยฮะแผ่นเพจนะ ไม่พับไม่ยับไม่งอนะนี่ฮะไม่มีร่องรอยการติดใหม่นี่นะแผ่นเพจแท้เดิมนะครับนี่สวยใสกริบๆนะครับอ่ะ มาเดี๋ยวคันนี้ผมทวนให้นะครับ ใครที่หาอยู่นะฮะด่วนเลยนะผมบอกได้เลยนะคลิปนี้ออกไปนะฮะ มีลูกคนจับจองแน่นอนเพราะว่าสนนราคาเขาดีมากนะแล้วเป็นปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ เป็น สองจุดแปด ออโต้ด้วยนะเช็คระยะ service ศูนย์แถม ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยที่ให้ไปเนี่ย พร้อมใช้มากๆนะครับอ่ะคันนี้นะผมทวนให้นะฮะเป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะฮะ สองจุดแปด ออโต้ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับรถเข้าเช็คระยะ service ศูนย์สนนราคาคันนี้หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับใครสนใจรีบโทรเลยนะครับ ยังว่างอยู่เข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ จัด วี ให้เต็มระบบอย่างที่แจ้งไปพร้อมใช้ทำเงินทำงานเดินทางนะครับได้แน่นอนนะครับโอเคหรือใครจะมาดูรถด้วยตัวเองก็ได้นะนะฮะรถอยู่ที่มีนบุรีแต่ต้องรีบโทรมาก่อนนะเพราะว่าถ้าคลิปออกไปเนาะเดี๋ยวจะโดนจองตัดหน้านะฮะ ทักทายกันเข้ามาก่อนนะจับจองไว้ก่อนนะฮะเรามาดูรถนะฮะชอบแน่นอนเพราะว่าตัวจริงสวยมากนะครับผมโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าถ้ามีรถตู้มาใหม่ๆอย่างนี้เราอัปเดตให้ตลอดเวลานะเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์เผื่อมีคันไหนถูกตาต้องใจนะฮะจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ